นะครับ
ครับ 4 3 2
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ พบกันในจารึกแผ่นดิน กระบอกเสียงและแผ่นเสียงมีความแตกต่างกันอย่างไร ที่นี่ครับ พิพิธภัณฑ์เครื่องเล่น กระบอกเสียงและหีบเสียงไทย มีคำตอบครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้เรายังอยู่กับอาจารย์พฤฒิพล ประชุมผลนะครับทำไมอาจารย์ถึงสนใจในเรื่องของเครื่องเล่นกระบอกเสียงด้วยครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยเครื่องเล่นกระบอกเสียงหรือกระบอกเสียงเนี่ยคือวัสดุชิ้นแรกของโลกที่สามารถบันทึกเสียงได้
ครับ
แล้วเพลงสำคัญของแผ่นดินเนี่ยครับถูกบันทึกเสียงอยู่ในนั้นด้วย นั่นคือเพลงสรรเสริญพระบารมีทำให้ผมรู้สึกว่า เรามีความจำเป็นครับที่จะต้องสืบเสาะแสวงหาขั้นตอนการบันทึกเสียงที่เกิดขึ้นครั้งแรกของโลก และมีการบันทึกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีสำเร็จเนี่ยทำอย่างไรเพื่อให้คนไทยเนี่ยได้ เรียนรู้นะครับเพราะว่าเป็นประวัติศาสตร์สำคัญของชาติ
ครับ
ตรงนี้แหละครับ
แสดงว่าอาจารย์ก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงปกติด้วยป่ะครับ
ใช่ครับปกติด้วยนะครับแต่ว่าเราจะไม่ละเลยหรือว่าผ่านสิ่งที่เป็นเพลงสำคัญของแผ่นดินเพราะฉะนั้นตรงไหนที่เป็นประวัติศาสตร์สำคัญของเพลงของแผ่นดินเนี่ยเราก็ต้องเรียนรู้มากเป็นพิเศษด้วย
ครับ แล้วทีนี้อย่างตัวกระบอกเสียงนะครับ กับแผ่นเสียง
ครับ
มันเหมือนหรือว่าต่างกันยังไงครับ
กระบอกเสียงเนี่ยหลายคนไม่เข้าใจนะครับให้จินตนาการคล้ายกระบอกข้าวหลาม นะครับแต่ว่ามีความยาวสักคืบหนึ่งนะแล้วก็ผลิตมาด้วยจากลักษณะเขาเรียกว่าเป็นวัสดุด้วยคือเทียนเป็นเนื้อเทียนคล้ายเทียนพรรษา นะครับแต่สามารถบันทึกเสียงได้ประดิษฐ์โดยโทมัสอัลวา
ครับ
Edison นะครับผมแล้วก็เป็นวัสดุที่มีการบันทึกเสียงได้ครั้งแรกของโลก
ครับ ครั้งแรกของโลก
สำเร็จเลยครั้งแรกของโลกเลยใช่
ครับ ครับ แล้วตัวกระบอกเสียงนะครับ เข้ามาสู่สยามประเทศหรือประเทศไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
ตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
จริงๆแล้วเนี่ยครับจริงๆถ้าจะมองลักษณะย้อนกลับไปเป็นพศจริงๆเนี่ย
ครับ
มันไม่มีใครระบุไว้นะแต่มีอยู่คนหนึ่งก็คือในตองยิกชวนคนนี้เป็นเจ้าพ่อแผ่นเสียงครั่งตากระต่ายได้ระบุว่าตอน5ขวบเนี่ยประมาณปี
ครับ
2437 นะแกเขียนไว้เป็นบันทึกแล้วก็ถูกตีพิมพ์อยู่ในหนังสืองานศพของแกเลยนะครับ
ครับ
2437 เนี่ยแกได้เห็นคนเขาเรียกว่าเป็นคนหนุ่มร่างใหญ่ผิวดำแดงเนี่ยนะเล่นเครื่องเล่นกระบอกเสียงเนี่ยในงานคนจุกที่มณฑลฉะเชิงเทราแสดงว่า 2437 เนี่ยก็เข้ามายังสยามแล้ว
เข้ามาแล้ว
ใช่
ครับ
ในงานนั้นเนี่ยนะครับมีโรงลิเกนะครับมีมหรสพโอ้โหมีเพลงเป๋เพลงฉ่อยเล่นสดทุกคนเลิกดูหมดเลยมาดูกระบอกเสียงเพราะว่ามันเป็นสิ่งประหลาดจนมีคนพูดได้ว่าไอ้เครื่องนี้คือเครื่องผีพูดได้ คือมันไม่มีคนออกมาแต่ว่าเสียงมันออกมาจากกระบอก
ครับ
เป็นที่ฮือฮามากของกรุงสยาม
ครับ ทีนี้มาที่นี่เนี่ยอาจารย์พอจะมีตัวอย่างให้ดูในเรื่องของกระบอกเสียงด้วยไหมครับ
มีครับและ
ของจริง
มีของจริงๆเลยและที่สำคัญที่สุดเลยวันนี้จะนำเพลงสรรเสริญพระบารมีนะครับที่บันทึกเสียงครั้งแรกของโลกเลยนะ
ๆ ครับ
ปี 2443 นะฮะมาให้ได้ฟังจริงๆจากกระบอกจริงๆด้วย
ครับ
ครับผม
แล้วตัวกระบอกเสียงเนี่ยนะครับ
ครับ
มันอยู่กับประเทศไทยนานแค่ไหนก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นแผ่นเสียงครับ
เป็นคำถามที่ดีเพราะว่าหลายคนรู้จักกระบอกเสียงเลย
ครับ
นะกระบอกเสียงนี่มีมาในสมัยรัชกาลที่5
ครับ
พอต้นรัชกาลที่6ก็สูญสลายหายสิ้นหมดแล้วนะครับสาเหตุเพราะว่าบันทึกเสียงได้2นาที
อืม ครับ
นะครับแล้วก็ไม่มีคนอยากเก็บไว้เพราะกระบอกเนี่ยมันกินพื้นที่เยอะ
ครับ
นะครับแต่เชื่อไหมครับว่ามาแค่ช่วงรัชกาลที่5แล้วก็สูญสลายหายสิ้นไปเนี่ยแต่มีเพลงสำคัญของแผ่นดินเนี่ยบรรจุถึง2เพลงเลย
ครับ
นะครับเพลงแรกอย่างที่กล่าวไว้ก็คือเพลงสรรเสริญพระบารมีที่มีการบันทึกเสียงครั้งแรก
ครับ
โดยดร.คาร์ล สตุมที่เยอรมันนะคือในบุตรมหินเนี่ยล่องเรือข้ามน้ำข้ามทะเลไปบันทึกเสียงเพลงสรรเสริญที่นู่นนะครับ
เป็นเหมือนปัจจุบันไหมครับ
ทำนองเดียวกันแต่เล่นด้วยระนาดปี่พาทย์นะก็เป็นดนตรีไทย
ครับครับ ครับ
ส่วนอีกกระบอกหนึ่งสำคัญมากคนไทยน้อยคนที่จะรู้ก็คือเป็นเพลงรับเสด็จรัชกาลที่5ตอนที่พระองค์ท่านเสด็จประพาสยุโรปครั้งที่2 นะที่วังวิลเลียมเฮอร์ปี
ครับ
2450
ครับ
นะก็เป็นเพลงรับเสด็จประพันธ์โดยในพอลเลนเก้ นะซึ่งเป็นการประพันธ์เพลงรับเสด็จแต่ไม่ใช่เพลงไทยนะครับเป็นเพลงออกแนวมาร์ชคือแนวสวนสนามของทหารมหาดเล็กนะแล้วก็เป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งโลกชื่อว่าเพลง
ครับ ครับ
SIAMESE PATROL นี่แหละครับที่เขาเรียกว่ากระบอกเสียง
ครับ อันนี้คือของจริงเลยใช่ไหมครับ
ของจริงเลย
ครับ
ที่ของไม่จริงวันนี้นะครับท่านผู้ฟังอาจจะได้ยินเขาพูดว่ากระบอกเสียงฝ่ายรัฐบาลกระบอกเสียงฝ่ายค้าน
ครับ
ผันมาจากคำนี้ครับ
อ๋อเอามาจากคำว่ากระบอกเสียงก็คือตัวนี้ที่มันให้เสียงนะครับ
นี่แหละ ใช่แต่เป็นกระบอกเสียงที่เกิดขึ้นในการบันทึกเสียงในสมัยรัชกาลที่ 5เขามีคำกล่าวกันไว้ว่าเวลาทำข่าวในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยเพื่อไปตีพิมพ์ลงหนังสือพิมพ์ในสมัยนู้นนะก็คือมีการบันทึกเสียงท่านขุน
ครับ ครับ
เวลาจะให้ข่าวเนี่ยก็ถือเครื่องไปแล้วก็บันทึกเสียงลงกระบอกเสียงเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นเสียงของท่านขุน
ครับ ครับ
เป็นกระบอกเสียงของท่านขุนพอมาถึงวันนี้ก็เป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลกระบอกเสียงของฝ่ายค้านก็มาจากกระบอกเสียงตัวนี้แหละ
อ๋อมาจากกระบอกเสียงตัวนี้ทีนี้
ใช่ถูกต้อง
ผมสังเกตเห็นอาจารย์จับตัวกระบอกเสียงนี่คือต้องจับอย่างนี้นะเพราะอะไรครับ
อ๋อใช่ครับผมคืออย่างนี้ครับนี่คือรูปแบบที่ถูกต้อง
ครับ
นะครับ นี่คือเป็นกราฟิกให้ดู
ครับ
การจับกระบอกเสียงนั้นเราจะจับข้างนอกไม่ได้เพราะว่ามันทำจากไขขี้ผึ้งมันเป็นเชื้อราเพราะมือเราเนี่ยมีเหงื่อ
ครับ
เพราะฉะนั้นวิธีการจับที่ถูกต้องก็คือว่าเอานิ้วสอดเข้าไปนะครับแล้วก็จับ
ครับ
อย่างนี้เลย
ครับ
นะเพราะฉะนั้นก็อยู่ไม่มีปัญหานะครับ
ความสงสัยอีกอย่างหนึ่งคืออย่างนี้ครับผมเห็นมันมีหลายสี
ครับ อ๋ออันนี้เป็นคำถามที่ดีมากเลยกระบอกเสียงที่เห็นมีหลายสีนั้นมีความหมายในตัวเองนะครับสี
ครับ
อย่างนี้เขาเรียกว่าสีงาช้างนะครับก็คือสีน้ำตาลอ่อน
ครับ
แบบนี้เป็นแบบที่บันทึกเสียงได้ตลอดเวลาและลบได้อีกเราเรียกว่า brown
ครับ
Wax Cylinder หรือกระบอกเสียงสีน้ำตาลอ่อนถัดมาเนี่ยอันนี้แบบมาผลิตจากไขขี้ผึ้งล้วนๆเลยตบนี่แตกเละเลย
ครับ
นะถัดมาเนี่ยก็มาเป็นสีดำเราเรียกว่ากาไฟ แบบนี้ Edison ผู้ผลิตในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยนะครับไม่ยอมให้บันทึกเสียงที่บ้านแล้วคือต้องบันทึกเสียงจากโรงงาน เหมือนกับแผ่นซีดีสมัยนี้เปรียบง่ายๆเลยก็คือถ้าเป็นสีน้ำตาลเนี่ยเป็น
ครับ
CDR ของวันนี้คนยุคปัจจุบัน
บันทึกลบได้ซ้ำได้
ลบไปลบมาแต่แบบนี้คือ
ครับ
ซีดีที่ซื้อตามร้าน นะมีชื่อยี่ห้อมี จะมี คนร้อง
ครับ
อย่างนี้คือลบไม่ได้
ลบไม่ได้
ลบไม่ได้แต่ตกแตกนะครับ
ครับ
จนกระทั่งในที่สุดอยู่ในยุคสุดท้ายเราเรียกว่า Blue Emerald นี่เห็นชัดหน่อยสีฟ้าเลย Blue Emerald ทำมาจากเซลลูลอยด์
ครับ
ตกไม่แตก unbreakable นะแต่ว่าทั้งหมดนั้นบันทึกเสียงได้แค่2นาทีต่อกระบอก
ครับ
จึงทำให้ไม่มีความนิยม นะสำหรับคนโลกเราแล้วฟังเพลงนาทีกระบอกละ2นาทีนี่ไม่ไหว เพราะเพลงไทยเดิมเนี่ยหรือว่าในอดีตเนี่ยโอเปร่านะครับ
ครับ
ก็ต้องฟังนาทีเป็น10นาที เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องเรียงกันหลายกระบอกไม่จบกันสักที
อืม ครับ ครับ
จึงเป็นที่มาของการสูญสลายหายสิ้นหรือว่า จบวายของตลาดของกระบอกเสียงมาสู่ตลาดของแผ่นเสียง
แผ่นเสียงนะครับทีนี้อีกอย่างที่ผมสงสัยคือในสมัยนี้นะครับเราจะเห็นว่าแผ่นซีดีเนี่ย
ในที่สุด ครับ
มีหัวอ่าน มันก็จะเล่นได้หลายครั้งหลายครั้งก็ไม่สูญสลายทีนี้ในเมื่ออาจารย์บอกว่ามันทำมาจากขี้ผึ้งแท้ๆเนี่ย
ถูกต้องใช่ครับ ใช่
ทีนี้มันมีเวลาอ่านมันก็จะมีหัวเข็มเหมือนกัน
ครับ
มันก็ต้องสึกหรอหายไปมัน
แน่นอนครับมันจะเป็นหัวเข็มและหัวเข็มที่จดลงไปบนร่องเล็กๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ไม่ใช่เหล็กนะแต่ทำด้วยพลอย พลอยแล้วต้องกลึงให้มนเพื่อที่จะไม่กัดตัวกระบอกมากนะ
ครับ
มันก็จะล่อนไปล่อนมาเหมือนกับ รถที่มียางที่มันเต่งๆอ่ะแล้วก็ขึ้นเขาลงเขามันก็จะล่อนไปล่อนมาอย่างนั้นมันก็จะทำให้ร่องไม่เสียมากนะ
ครับ
ยกเว้นอย่างเดียวถ้าเกิดสมมุติว่ากระบอก
อืม
มีรอยสึกอยู่แล้วนะครับแล้วก็เครื่องเล่นกระบอกเครื่องเล่นกระบอกเสียงนี่ไม่ดีหัวเข็มที่เป็นพลอยนี่ไม่ดีแล้วมันก็จะขูดมากขึ้น
ครับ
เนี่ยนะครับ
แสดงว่าก็มีอายุการใช้งานว่า
มีอายุการใช้งาน
คุณจะฟังได้กี่รอบกี่รอบด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ทั้งหมดนี่อายุ100 กว่าปีหมดแล้วครับพวกนี้
ครับซึ่งอันนี้ทั้งหมดเนี่ยเล่นได้จริงด้วยมีเสียง
เล่นได้จริงทุกเครื่องเล่นได้จริงทุกกระบอกเล่นได้จริง
ครับแล้วเวลาเราเล่นเราเล่นกับเครื่องเล่นยังไงครับ
นี่ครับนี่ตรงนี้เราเรียกกระบอกเสียง
ครับ
ส่วนตัวนี้เราเรียกว่าเครื่องเล่นกระบอกเสียงในภาษาอังกฤษเราเรียกว่า phonograph
ครับ
นะฮะแล้วส่วนตรงนี้เราเรียกว่า cylinder นะครับ
อืม
แล้วก็กระบอกเสียงเนี่ยที่มีเข้ามาในสมัยรัชกาลที่5เนี่ยนะ
ครับ
หลายคนอาจจะบอกว่ามันคงเป็นของฟุ้งเฟ้อเป็นของฟุ่มเฟือยคือหมายความว่า เป็นของผู้มีรสนิยมคนธรรมดาไม่น่าจะมีปัญญาเล่นแล้วก็ไม่น่าจะมีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยแต่จริงๆสำคัญมาก
สำคัญยังไงครับ
ๆคือกระบอกเสียงเนี่ยนะครับเป็นต้นกำเนิดการบันทึกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีฉบับแรกของประเทศไทย
ซึ่งที่นี่ก็สามารถจะมีให้ฟังด้วยไหมครับ
มีครับเดี๋ยวเราจะมีของจริงๆให้ฟังเลยซึ่งอยู่บนกระบอกเสียงแบบเดียวกับปี
มีด้วยครับ
2443
ครับ
เป็นการบันทึกเสียงครั้งแรก
ครับ
นะเพราะฉะนั้นใครบอกว่ากระบอกเสียงไม่มีความสำคัญกับประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่ใช่นะครับเป็นต้นกำเนิดการบันทึกเสียงครั้งแรกของเพลงสรรเสริญพระบารมี
ครับถ้างั้นเดี๋ยวผมให้อาจารย์พาผมไปชมว่า เพลงสรรเสริญพระบารมีที่เกิดขึ้นครั้งแรกในโลก
ในโลก
เป็นยังไง
ได้ครับ
เชิญครับ อาจารย์ครับ อันนี้คือเครื่องเล่นกระบอกเสียงของจริงที่สามารถเล่นได้จริงด้วยใช่ไหมครับ
ครับ เล่นได้จริงใช้งานได้จริงเหมือนกับในสมัย120 ปีที่แล้วเลย
ครับ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากให้คนไทยทุกคนจับตาดูดีๆเพราะสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้นี่คือกระบอกเสียงนะครับ
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปนี้เนี่ยก็คือ การเล่นกระบอกเสียงซึ่ง บันทึกเสียงเพลงสรรเสริญพระบารมีครั้งแรกของโลก
ครับ ซึ่งกระบอกเสียงอันนี้เนี่ยนำไปบันทึกที่ประเทศเยอรมนีที่อาจารย์เล่าให้ฟัง
เยอรมัน ใช่ในปีพ.ศ. 2443
ครับ
ถือเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกเลยนะครับที่เพลงสรรเสริญพระบารมีเนี่ยมีการบันทึกเสียงสำเร็จ
ครับ
ครับผม
คุณผู้ชมครับความพิเศษตรงนี้เนี่ยนอกเหนือจากเราจะได้ฟังเครื่องเล่นกระบอกเสียงแล้วนะครับ
ก็
เรายังได้ฟังเพลงสรรเสริญพระบารมี ที่บันทึกครั้งแรกของโลกจากประเทศเยอรมนีอีกด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเดี๋ยวให้อาจารย์ลองประกอบเครื่องนี้ให้ดูครับ มันมีอุปกรณ์หลายอย่าง อันนี้ก็
เมื่อกี้เราก็ใส่ปากแตรไปแล้วนะครับผมสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเครื่องนี้ไม่มีไฟฟ้าใช้เพราะฉะนั้นเราจะต้องหมุนลาน
ครับ ครับ
นะครับเหมือนกับว่าเราเปลี่ยนพลังงานจลน์เนี่ยให้เป็นพลังงานศักย์เก็บไว้ก่อน
ครับ ครับ
นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะปล่อยลานนะครับฟังดีๆนะครับนี่คือประวัติศาสตร์ชาติ
ซึ่งก็เพียงพอสำหรับ2นาที
ใช่นะครับเพราะว่า
อีกนิดนึงครับ
ได้ครับ
อันนี้คืออะไรครับอาจารย์
อันนี้แหละครับอันนี้เป็นหูฟัง นะครับเวลาที่เสียงเนี่ยเปล่งออกมาจากทางปากแตรเนี่ยถ้าดังมากเนี่ยเราก็นำปากแตรออกแล้วก็ ตรงนี้จะเป็นไม้กอกนะครับ
ฟังส่วนตัวเลย
ฟังส่วนตัวเลย
ก็สามารถทำได้
ทำได้เหมือนกันครับได้นะครับแต่คราวนี้เดี๋ยวเราจะให้ท่านผู้ชม
ครับครับครับ จะได้ฟังกันหลายๆคน
ใช่ท่านผู้ชมได้ฟังด้วยนะครับผมก็จะปลดเบรกนะครับ
ครับ ตัวหยุด ครับ อันนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ต้นเลยไหมครับ
ตั้งแต่ต้นเลยนะครับเป็นการบรรเลงโดยนายบุตรมหินและคณะ
ครับ ครับ
ครับปี2443
ครับ
โอ มาโน ลาศิลกา เอ ปารมา
ดนตรีไทย
ดนตรีไทยนะครับ
อันนี้เสียงเมื่อ100 ปีที่แล้วครับ เรายังได้ยินถึงปัจจุบันนี้นะครับ
นี่แหละครับคือสิ่งมหัศจรรย์ของคนในสมัยยุครัชกาลที่ 5 และนี่คือกระบอกประวัติศาสตร์ของชนชาติไทยเลย
ครับ ครับ
ครับผม
โอ้โหฟังแล้วขนลุกนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเหมือนได้มาสัมผัสบรรยากาศ
ครับ
เมื่อครั้งสมัยในอดีต
ใช่
ที่ทำให้เราเนี่ยได้เห็นถึงคุณค่าของประวัติศาสตร์
ครับ ใช่
ถึงแม้กระทั่งมันอยู่กับคนของคนไทยเราเนี่ยเพียงแค่ช่วงระยะเวลา
ครับ สั้นๆสั้นมากใช่
สั้นๆไม่กี่ปีแต่ก็ถือว่าเป็นความสำคัญมาก
ใช่
นะครับ
เราต้องเปิดตรงนี้ก่อนนะครับ นี่คือตัวล็อก
ครับ
หลังจากนั้นก็เอานิ้วเข้าไปแล้วกางออกวิธีการจับที่ถูกต้อง นะครับแล้วก็ ใส่กระบอกเสียงลงไปบนในเครื่องเล่นกระบอกเสียง
ด้านหัวเพลงเนี่ยคือด้านบนตรงนี้
ใช่
ไอ้ด้านนี้คือด้านท้ายด้านตัด
คือด้านตัด ถูกต้องนะครับ ปิดเครื่อง สิ่งสำคัญคือปากแตรครับเสียงจะต้องกำทอนออกมา
ครับ
นะฮะ แล้วก็ไขลาน เก็บพลังงาน ครับ แล้วก็ปลดเบรก
ปลดเบรกนี่คือมันเริ่มทำงานแล้ว
ใช่ครับถูกต้อง
อันนี้ถือว่าจบขั้นตอน
จบขั้นตอน
ถ้าอย่างนั้น
ครับผม
อันนี้เราลองฟังจากสิ่งที่เขาบันทึกไว้แล้ว ถ้าสมมติว่าเราจะสามารถ ผมเองเนี่ยสามารถที่จะบันทึกเสียงลงไปอ่ะเหมือนเมื่อสมัยเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วที่เขาเคยบันทึกลงแบบนี้เนี่ยสามารถทำได้ด้วยจากเครื่องนี้ไหมครับ
คือจับบันทึกเสียงสดๆลงกระบอกเสียงแบบนี้แบบที่นายบุตรมหินเล่นเพลงสรรเสริญพระมีเมื่อสักครู่เลยนะครับ
ครับ ครับ ได้ไหมครับ
ที่นี่ได้ครับที่เดียวในประเทศไทย
ที่นี่สามารถทำได้ที่เดียวในประเทศไทย
ใช่นะครับเดี๋ยวจะลองบันทึกเสียงกันจริงๆดูนะครับว่าเมื่อเราทำแบบเดียวกับย้อนไปสัก110
ได้ครับ
กว่าปีที่แล้วเนี่ยเสียงจะออกมาแบบที่ฟังเมื่อกี้หรือเปล่า
ครับ
นะครับเดี๋ยวลองกันดูนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ อันนี้ก็คือเราจะกำลังจะเริ่มอัดเสียงกันแล้วนะครับ
ครับเราจะย้อนกลับไปสัก100
ครับ
กว่าปี
ครับ
ดูซิว่าคนเมื่อรุ่นปู่ย่าตาทวดเราเนี่ยบันทึกเสียงกันยังไงเหมือนกับที่เราฟังในบุตรมหินบันทึกเสียงเมื่อกี้นี้
ครับ ครับ
นะว่าเราจะทำสำเร็จหรือไม่
ครับ
นะครับเริ่มต้นนะครับ นี่ครับกระบอกสดๆคือกระบอกที่ยังไม่มีการบันทึกเสียงเนี่ยนะครับมันจะลักษณะคือ
ครับ
วาวผิวจะเรียบเลย
อ๋อยังไม่มีรอย
ตรงนี้มีการบันทึกใช้ไปนิดหน่อย
ขูด ครับ
นะครับแต่ตรงนี้แหละครับเสียง ท่านผู้พันเบิร์ดก็จะอยู่แถวนี้นะครับ
ครับ
แต่จะออกหรือเปล่านี่ยังไม่รู้นะครับเพราะว่าเป็นกระบวนการที่เก่า100
ครับ
กว่าปีครับผมก็ต้องลองดู
100 กว่าปีครับ
ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญคือเราต้องเปลี่ยนครับนี่คือหัวเล่นกลับใช้สำหรับฟัง
ครับ
ถ้าจะบันทึกเสียงเนี่ยเราต้องใช้หัวนี้
ต้องเปลี่ยนอีกหัวหนึ่ง
เปลี่ยนครับเราเรียกว่า
ซึ่งก็แตกต่างกันนะครับ
ใช่คือ recorder ตัวนี้หัวนี่หายากมากนะครับคราวนี้ สิ่งสำคัญยิ่งกว่านั้นเลยก็คือว่าเราจะต้อง ไขลาน เพิ่มพลังงานครับ
ครับแล้วเราก็ต้องเอาที่จะอัดเนี่ยคือให้ตรงกับตำแหน่ง
ใช่
ที่มัน เรียบๆอยู่
ถูกต้องครับผม ทั้งหมดนี้คือกระบวนการเมื่อปู่ย่าตาทวดของเราเมื่อ110 กว่าปีที่แล้ว กระทำการเพื่อให้บันทึกเสียงสำเร็จเป็นจดหมายเหตุทางด้านเสียง
ครับ
นะครับพร้อมไหมครับ
ผมก็พูดตรงนี้เลยนะครับ
ใช่ครับผมตรอกไปได้เลยเดี๋ยวผมจะให้สัญญาณ3
ครับ
2 1นะครับ
ครับ
3 2 1
พบกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากับจารึกแผ่นดินเรื่องเก่าที่เราอยากให้คุณเล่าต่อสวัสดีครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับ นี่ครับ
อ๋อมันก็เป็น รอยขีดลงไปใน
ใช่
ตัว
นี่ครับ
ขี้ผึ้งตัวนี้
ถูกต้องนี่คือเสียงของผู้พันเบิร์ดนั้น โดนไถเหมือนกับเราไถนาเนี่ยเราก็เอาคันไถไถเข้าไป
ครับ
ตะโกนแรงเท่าไหร่คันไถก็หนักเท่านั้นขี้ผึ้งก็จะกระเด็นออกมาบรรเลงนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ อืม
นะครับเพราะงั้นเสียงของผู้พันก็จะอยู่ในนี้แล้ว
ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเสียงนั้นออกมาหรือไม่ นี่ครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือขุยเล็กๆขุยขี้ผึ้งเนี่ยแหละที่ออกมาเนี่ยนะครับหลังจากที่เสียงเราแทรกไปแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะฟังจริงๆเนี่ยตรงนี้มันเป็นเราเรียกว่าขยะหรือดัสของขี้ผึ้งเราต้องปัดออกนะครับ
ครับ ครับ
ต้องปัดออก
ซึ่งสมัยก่อนก็ปัดแบบนี้เหมือนกัน
ปัดแบบนี้เหมือนกันนะครับปัดแบบนี้เหมือนกัน อันนี้เราก็ต้องเปลี่ยนเป็นหัวเล่นกลับ
ครับ
นะครับ นี่คือขั้นตอนที่ ต้องบอกว่าตื่นเต้นที่สุดอีกครั้งหนึ่งเพราะว่า
ว่าจะได้ยินหรือเปล่า
ใช่ถ้าเกิดสมมุติว่ากระบอกเสียงนี่เก่าเกินไปแล้วมันมีความแข็งตามอายุเนี่ย
ครับ
มันจะไม่ลงไปกัด หรือคนที่ตรอกเสียงเนี่ยเบาเกินไปเสียงมันก็ไม่ลงไปกัด
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่ ยากพอสมควร นะครับ เดี๋ยวนะครับ
ทีหนึ่ง
ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์มากครับสำหรับความรู้ที่ให้ผมและคุณผู้ชมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของเครื่องเล่นกระบอกเสียง
ยินดีครับ
นะครับ และวันนี้เนี่ยต้องขอลาคุณผู้ชมไปด้วยเสียงที่ผมเพิ่งบันทึกไปเมื่อสักครู่
ครับ
ด้วยวิวัฒนาการเมื่อ100 กว่าปีที่แล้ว
ครับ
นะครับ เชิญเลยครับ
ลองมาดูกันนะครับ